สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ 7 เดือนตุลาคม ใครที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนะครับนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID ด้านล่างตรงนี้มาได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นห้องซิก VIP อาจารย์พี่หมี เราก็มีให้บริการเช่นเดียวกันครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ Lots of Gold ครับ ใครที่สนใจคลิกดูรายละเอียดเบื้องต้นได้เลย Forex for You กับโปรโมชั่นใหม่รับทองคำมูลค่าสูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เพียงเข้าร่วมแข่งขันชิงทองคำไปกับโปรโมชั่นของเรา รายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม สวัสดีนักลงทุนครับสำหรับข่าวสารเศรษฐกิจในช่วงเย็นวันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศเยอรมนีก่อนเลยนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์มีการรายงานส่วนการแปลและก็เรียบเรียงเป็นภาษาไทยนี้จะจัดทำโดย InfoQuest นะครับกล่าวไว้ว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติเยอรมนีรายงานในวันนี้ว่าผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของเยอรมนีประจำเดือนสิงหาคมลดลงมากกว่าตัวเลขคาดการณ์เนื่องจากการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานซึ่งส่งผลต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจครับรายงานดังกล่าวเนี่ยมีการระบุไว้นะครับว่าผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยลดลง 4% ในเดือนสิงหาคมหลังจากเพิ่มขึ้น 1.3% ในเดือนกรกฎาคมขณะที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าผลผลิตจะลดลง 0.4% ทั้งนี้ปัจจัยที่ทำให้ตัวเลขดังกล่าวร่วงลงนั้นนะครับเนื่องจากบรรดาผู้ผลิตยังคงเผชิญกับข้อจำกัดในการผลิตเนื่องจากการขาดแคลนสินค้าขั้นกลางครับทุกท่านนี่คือตัวเลขของเยอรมนีนะครับแล้วมันก็จะมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นของสกุลเงินปอนด์ครับทุกท่านเราย้อนกลับมาดูสักนิดหนึ่งนะครับ อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวผมขอเปิดตรงนี้นิดนึงนะตัวเลขสกุลเงินปอนด์มีตัวหนึ่งที่ประกาศออกมาแล้วนะครับผมในช่วงบ่ายๆนี้เองเป็นตัวเลขเกี่ยวกับราคาบ้านนะฮะในช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาครับเรามาดูกันดีกว่า Halifax นะครับเปิดเผยในวันนี้ว่าราคาบ้านของอังกฤษเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.7% ในเดือนกันยายนครับซึ่งเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นรายเดือนที่สูงที่สุดในรอบเกือบ 15 ปีเลยทีเดียวก่อนถึงช่วงเวลาสิ้นสุดการลดหย่อนภาษีสำหรับผู้ซื้อบ้านโดยคาดว่าราคาบ้านเนี่ยน่าจะไต่ขึ้นสู่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งเมื่อเทียบเป็นรายปีแล้วนะครับราคาบ้านในอังกฤษเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 7.4% ในเดือนกันยายนจากระดับ 7.2% ในเดือนสิงหาคมซึ่งชะลอตัวลงตลอดในช่วง 3 เดือนก่อนหน้านี้นะครับยอดขายบ้านของอังกฤษเนี่ยปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงหลังจากที่รัฐบาลยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ขณะที่ประชาชนทำงานจากที่บ้านมากขึ้นและก็หันมาพิจารณาซื้อบ้านขนาดใหญ่ขึ้นนอกจากนี้ราคาบ้านในอังกฤษนะครับยังปรับตัวขึ้นหลังจากที่นายริชิกซูนักรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอังกฤษเนี่ยประกาศลดหย่อนภาษีการซื้ออสังหาริมทรัพย์โดยมีการยกเลิกการหย่อนภาษีดังกล่าวทั้งหมดไปเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับตัวนี้ก็เลยเป็น เหมือนกับว่าสร้างแรงจูงใจอย่างหนึ่งนะให้กับประชาชนในการซื้อบ้านครับทุกท่าน ต่อมาครับนักลงทุนพลาดไม่ได้เลยมีหลายคนทักนะครับ message ผมมาเนี่ยบอกว่าคุณราคาน้ำมันมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยมันมีข่าวลบขนาดนั้นเลยเหรอทำไมมันร่วงหนักขนาดนี้ ก็ต้องขอบอกก่อนครับว่านอกเหนือจากในเรื่องของการเผชิญกับแรงเทขายตามหลักของเทคนิคแล้ว ในช่วงเมื่อคืนนี้กับปัจจุบันนี้เนี่ยตัวข่าวที่กดดันทองคำก็จะเป็นในเรื่องของตัวการประกาศตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบคงคลังของอเมริกานะครับที่ผลปรากฏว่าออกมาเนี่ยมันมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ครับสะท้อนให้เห็นเลยว่าปริมาณความต้องการการใช้น้ำมันเนี่ยมันเริ่มลดลงนะพอ demand มันเริ่มลดลงเนี่ยตัวของนักลงทุนนะฮะที่จ้องที่จะทำการเทขายราคาน้ำมันเนี่ยก็เลยได้จังหวะพอดีนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำนักข่าวเนี่ยมีการรายงานเอาไว้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการเทขายของนักลงทุนอันนี้ผมเสริมให้เองนะแต่ว่าหลักๆเนี่ยเกิดจากในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจดังกล่าวด้วยครับเพราะว่าเท่าที่ตรวจสอบกับสำนักข่าวมาเลยนะครับเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการรายงานถึงข่าวใหม่แต่อย่างใดครับทางด้านของ FX Street เนี่ยก็มองเป็นในแง่มุมของทางเทคนิคซะมากกว่านั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับนักลงทุนตัวของราคาน้ำมันเองเนี่ยมีการปรับตัวย่อลงมาทดสอบที่ 74.97 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเสร็จแล้วก็มีการเด้งย้อนกลับขึ้นไปนะครับอยู่ที่ประมาณ 75.71 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับเราจะต้องมาลุ้นแล้วว่าบริเวณโซนแนวรับที่ต่ำกว่า 75 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยจะสามารถพยุงราคาน้ำมันได้หรือไม่นะครับเพราะผมเห็นมันมีแนวต้านอีกตัวหนึ่งครับอยู่ที่ประมาณ 7 ขออภัยครับแนวรับนะเอาใหม่เป็นแนวรับครับอยู่ที่ 74.29 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันให้ดีๆนะเพราะถ้าหากว่าเขากลับขึ้นไปยืนเหนือ 76 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้เนี่ยกำลังฝั่งขา buy คาดว่าอาจจะกลับมาก็เป็นได้เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูการเคลื่อนไหวของดัชนี Dollar Index กันครับกับยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี คือในระหว่างวันเนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่าตลอดเลยนะครับส่งผลทำให้หลายสกุลเงินเลยรวมถึงราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับราคาทองคำนะครับนักลงทุนปรับตัวขึ้นเนี่ยไปทดสอบ high สูงสุดในระหว่างวันที่ประมาณ 1,766.9 เกือบจะ 1,767 อยู่แล้วนะแต่ว่าแท่งเทียนปัจจุบันเนี่ยราคาทองคำก็มีการย่อตัวลงมาค่อนข้างเยอะเลยจากยอดเดิมของเขานะครับลงมาทำโลในแท่งปัจจุบันนี้แถวๆประมาณ 1,760 โดยสาเหตุหลักๆนะฮะก็เกิดจากการฟื้นตัวของยิวพันธบัตรแล้วก็ดัชนี Dollar Index ครับทุกท่าน ตรงนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ เพราะถ้าถามว่าดอลลาร์ที่มีการปรับตัวย่อลงมาเนี่ยมันทำให้โครงสร้างฝั่งหน้า buy เนี่ยเสียทรงหรือยังคำตอบก็คือว่ายังนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยังให้มุมมองนักลงทุนเหมือนเดิมว่าใครที่ทำการ buy ทองคำหรือจะลุ้น sell ทองคำเนี่ยก็ลองดูโซนแถวๆประมาณ 1,760 ขึ้นไปจนถึงประมาณ 1,767 68 แถวนี้นะครับบริเวณแถวนั้นเนี่ยจะมีกำลังฝั่ง sell เข้ามาเป็นระยะระยะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยระมัดระวังด้วย แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ